ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาลสองทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาเรียน Upper Kids กันนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เปิดหนังสือเรียนของเราไปที่หน้า สามสิบสามค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาลากเส้น พารถไอศครีมไปหากระดิ่งนะคะ finish กระดิ่งนะคะ อ่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเรียนรู้เกี่ยวกับ คำที่ ขึ้นต้นด้วย อักษรต้นแล้วก็จะมีอ่า อี ดับเบิล แอล ตามหลังใช่ไหมคะ ก็จะมีคำว่า อ่ามาทบทวนกันก่อนมีคำว่า bell bell กระดิ่ง sell ขาย bed เตียง แล้วก็ red สีแดงใช่ไหมคะ มาวันนี้เขาให้เรา ลากเส้นพารถไอศครีมไปหากระดิ่งอ่า จุดสตาร์ทอยู่ตรงนี้เด็กๆดูสิคะเด็กๆจะลากไปทางไหนดี อ่าครูวิจะลากไปทางนี้ค่ะ ไปทางนี้ได้ไหมโอ้ไม่ได้ทางขาดเราต้องมาทางนี้ใช่ไหมคะ ลากมา อ่าพารถไอศครีมไปหากระดิ่งเรียบร้อยแล้ว เด็กๆทำได้ไหมคะ อ่าลองทำดูนะคะไม่ยากเลยนะคะไปทำกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาลสองและชั้นอนุบาลสามนะคะอ่านักเรียนนะคะ วันนี้ให้นักเรียนหยิบใบงานใบนี้มาเลยค่ะ เห็นไหมคะ ใบงานเป็นอะไรเป็นรูปอะไรลูกอ่าเป็นรูปสัตว์ใช่ไหมลูกอ่าด้านข้างบนนะข้างบนก็จะเป็นตัวสัตว์ มีหัวไหมลูกอ่าไม่มีเลย หัวสัตว์ไม่มี ด้านข้างล่างล่ะ อ่าก็จะเป็นหัวสัตว์นะคะ มีหมู ม้าลาย งัว ไก่ สุนัข ม้า แล้วก็กบนะคะอ่าวิธีการทำง่ายๆเลย วันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์ง่ายมาก แล้วก็สนุกด้วย ให้เรียนตัดนี่ก่อนอ่า ตัดเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนมาตัดช่องตรงนี้อ่ายกตัวอย่างเช่น เอาหมูนะ อ่าหมู อ่านี่คือเป็นหัวหมูใช่ไหมลูก หัวหมู อ่านักเรียนจะติดตรงไหนนะ หัวหมูอยู่ตรงไหนคะ เจอไหม อ่าเจอแล้วอยู่ตรงนี้ไง อ่าเห็นไหมไม่ยากเลย ถ้าเป็นหัว ม้าลายอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ไง ให้นักเรียนตัดแล้วเอากาวนะคะ มาทาติดให้เรียบร้อยเลย เอากาวมาทาติดให้เรียบร้อย อ่า วันนี้จะเป็นการสังเกตนะคะ ให้นักเรียนรู้จักสังเกตนะคะอ่า วันนี้ไม่ยากเลย นักเรียนชั้นอนุบาลสองอนุบาลสามครูปอมั่นใจว่าต้องทำได้แน่ๆเลยทำแล้วส่งรูปมาให้ครูปอดูด้วยนะคะ วันนี้ครูปอขอลาไปก่อนนะคะ ชั้นอนุบาลสองและชั้นอนุบาลสามเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลสองและอนุบาลสามคะต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมอ่านให้แม่ฟังนะคะ ให้เด็กๆทุกคนเตรียมหนังสืออ่านให้แม่ฟังขึ้นมานะคะเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้ายี่สิบสามค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านคำที่ประสมด้วยสระแอนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ แตก แตก แบก แบก แจก แจก แขก แขก แลก แลก แยก แยก อ่าทีนี้เราจะมาอ่านเป็นประโยคนะคะ ยายบัวมีหมาหกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีแขกมาหายายบัว ยายบัวเดินออกจากครัว แล้วแบ่งลูกหมาให้แขกหนึ่งตัว อีกรอบหนึ่งนะคะ ยายบัวมีหมาหกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีแขกมาหายายบัว ยายบัวเดินออกจากครัว แล้วแบ่งลูกหมาให้แขกหนึ่งตัว อ่า เด็กๆลองไปฝึกอ่านกันดูนะคะ แล้วเดี๋ยวไปพบกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ต่อเลยค่ะ